อ่ะใส่ชุดแล้ว
มา
มาถึงแล้ว
อ่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีตอนเช้านะคะ
ยามเช้าอีกหนึ่งอาทิตย์ติด
นี่
สู้ๆอีกหนึ่งงาน
วันนี้นะคะ เราก็มาวิ่งกันอีกแล้ว กี่โมงแล้ว
อีกหนึ่งงานครับ หนึ่งงานติด
ตีสี่สามสิบสองนะคะ เรามาวิ่งกันอีกแล้ววันนี้แต่เช้าเลย
พ่อขอเวลาใส่รองเท้าก่อน
เพิ่ง เพิ่งจะมาถึง นี่
ตื่นตั้งแต่ตีสี่ตีห้าตีสอง
<laughs> ตื่นตั้งแต่ตีสาม
นอนไม่หลับ
<laughs>
มีงานวิ่งทีไรนอนไม่หลับทุกที
อ่า บอกนี้เรามาวิ่งที่ไหน
อ่า อ่าเทศบาลตำบล หัวกุญแจ
จังหวัดชลบุรีนะคะ
ชลบุรีอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรี
วันนี้เรา
มาครั้งแรกนะพ่อมาครั้งแรกอะงานเนี้ย
วันนี้เราข้ามเขตมาชลบุรีนะ
ไม่รู้ สถานที่ไหนไม่เคยไปเราต้องไป
อืม
จะได้รู้จะได้ไปเที่ยวด้วย
นี่มีเด็กมาด้วยนอนมา
ขอขอถ้วยรางวัลกลับด้วยแล้วกันวันนี้
วันนี้
ที่เท่าไหร่ไม่
วันนี้น่าจะยากนะ เพราะว่าเป็นถ้วยพระราชทาน
มี ถ้วยพระราชทานด้วย
อ่า
ยากสำหรับพ่ออ่ะ
วันนี้ถ้วยพระราชทานเขาให้สำหรับอายุ สี่สิบ ปี ใช่ไหม
อือหือ
สี่สิบถึงสี่สิบเก้าปีนะคะ
สี่สิบสี่เก้าเฉพาะรุ่นนี้รุ่นเดียว
รุ่นนี้รุ่นเดียวด้วยนะทุกคน ถ้าจะยากนะวันนี้พ่อ
ใช่ สู้ๆเต็มที่เอาเข้าที่ได้เหมือนเดิมทุกงานงานไหนก็แบบนี้แหละ
<laughs> อ่า อืม
ชลบุรีครับจังหวัดชลบุรีขาแรงเพียบ <laughs> มาพิสูจน์ฝีมือตัวเองด้วย
สงสัยจะรอดยาก
ไม่เป็นไร
<laughs>
ก็ต้องแห้วกลับถ้าไม่ได้ก็แห้วกลับ แต่ถ้าได้ก็จะโอนะ
คู่แข่งเพียบเลยเท่าที่เห็นมาเนี่ย
แต่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
คู่แข่งเก่าๆเพียบเลย แล้วก็ชนะพ่อด้วย
อือฮึ <laughs> ใช่ แพ้เขาทุกงาน แพ้เขาทุกงาน
เอาเท่าที่ได้
อ่ะฮะ ใช่ดูกันมาลุ้นว่าพ่อจะได้
แต่วันนี้นะนักวิ่งแบบ
ถ้วยรางวัลกลับไปไหม
เยอะมากอ่ะเก่งๆ
ถ้าไม่ได้ก็อย่าว่ากันนะครับ
อืม
ขออภัยด้วย <laughs> โอเค
แต่ขายาวๆ <laughs> ไปไปวอร์มได้แล้ว
พอ
เดี๋ยวพวกเราตามไป วอร์มเสร็จแล้วเหรอ
อือฮึหอบละสองกิโล
เป็นไงเจอเพื่อนนักวิ่ง
เจอ ที่แน่วันนี้ กลับแบบแห้ว
รู้ รู้ตัว
ๆรู้ตัว
ไม่เป็นไร
ไม่ว่ากันนะ ขออภัยด้วยนะครับ งานนี้ต้องกลับแบบแห้ว
<laughs> ยังไม่วิ่งเลย
ถอดใจแล้ว เอาเท่าที่ได้ เอาเวลาตัวเอง
ก็เอาเท่าเวลาตัวเองวิ่งนั่นแหละ
อือฮึ
ถ้าเขาวิ่งเร็วกว่าก็เออ
ก็ต้องยอม
ก็ต้องยอมเพราะเขาเก่งกว่า เราก็ต้องทำ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะนักวิ่ง ระดับ มือพระการทั้งนั้น เท่าที่เห็นนะ
มือเท้า เท้าแบบสับ เออนักวิ่งเยอะจริงนักวิ่งเก่งๆเยอะจริงงานเนี้ยเพราะว่า มันมีถ้วยพระราชทาน
ก็มีถ้วยพระราชทาน ถ้วยถ้วยรางวัล
อืม
ล่อใจสวยด้วย ไม่เป็นไร
โอเค
ไม่ได้ก็กลับ เร็วหน่อย ไปละไปรอที่เส้นนะ
นี่กำลังไปถ่ายรูปอยู่ ให้เห็นป้ายด้วยลูก
ค่ะ ค่ะสำหรับนะคะนักกีฬาที่สมัครเดินวิ่งกับเราในวันนี้นะคะทางเส้นชัยนะคะเมื่อท่านออกจาก
ส่งไลน์รอแล้ว
ถนนนะคะท่านจะเข้าสู่แนวเขตที่ทางเทศบาลได้กั้นไว้ให้เพื่อที่ท่านจะเข้าสู่เส้นชัยของเรานะคะ
ขณะรอ เวลา
จุดปล่อยตัวนะคะกับจุดฟินิชหรือเส้นชัยนะคะจะเป็นจุดเดียวกันนะคะ
ปล่อยตัวเหนื่อยสิบเค วันนี้ ไปละเริ่มละ
นักวิ่งเยอะมากพ่อคงจะ
ค่ะก็ ขณะนี้นะคะท่าน
วันนี้
ประธานในพิธีนะคะ
ไม่น่าจะได้อะไรติดมือกลับ
น่าจะเดินทางมาถึงบริเวณงานแล้วนะคะ
วิ่งเสร็จกลับบ้านเลย คิดว่านะ
อขออนุญาตนะคะนำเรียนแจ้งแบบนี้นะคะ
เพราะว่า โซนขาแรง
นักกีฬานะคะที่ระยะทาง สิบจุดห้ากิโลนะคะท่านใดที่ท่านยังไม่ได้
เรา เนี่ยเขาเริ่มแล้วนี่เขาเริ่มเช็คอินแล้ว
เขาจะเช็คอินแล้วนะ
เช็คอินนะคะให้ท่านไปเช็คอินนะคะแล้วก็ขออนุญาต
เช็คแล้วเหลือแต่รอวิ่ง
เช็คแล้วเหรอ
ให้ท่านพร้อมกันที่จุดปล่อยตัวนะคะส่วน
พี่เช็คตรงไหน
นี่เขาขีดในเสื้อ
นักกีฬานะคะ
อ๋อ
แดงๆเนี่ยผู้หญิง
ไหนขีดยัง
เดินวิ่งเพื่อสุขภาพระยะทางห้ากิโล
อ๋อขีดอันนี้
เช็คอิน
พร้อมด้วยผู้บริหารสมาชิกนะคะกลุ่มพลังมวลชนของเทศบาลตำบลหัวกุญแจนะคะ
เนี่ยเบอร์วันนี้เบอร์ อาทิตย์ที่สองติด
เรียนเชิญด้านหน้าเวทีนะคะเพื่อที่
เนี่ยเขาจะเข้าแล้วเนี่ย
เราจะเข้าสู่พิธีการในการเปิด
แล้วนะ
โครงการ Summer Run ของเรานะคะในปีนี้นะคะ
เออสู้ๆเอาให้เต็มที่
อือฮึ
ไม่ไหวก็อย่าฝืนนะ
เดี๋ยวตอนนี้นักกีฬาก็เตรียมความพร้อมอยู่บนหน้าจุดสตาร์ทแล้วนะคะเดี๋ยวท่านประธานงานก็คงต้องขออนุญาตเชิญท่านประธาน
โอเคไม่ฝืนหรอก เอาเท่าที่ได้เหนื่อยก็พัก วิ่งเพื่อสุขภาพ
เออ
ไปปล่อยตัวที่แรกก่อน นะคะ
ตีห้าสิบหกนาที
กินแล้วนะแม่มึง เออนะนี่
เออสู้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 
แต่พ่อได้ที่ห้านะ
นะคะก็
ๆนี่นักวิ่งเพียบเพียบเพียบ พ่อยืนรอตรงนี้
กำหนดการในการปล่อยตัวนะคะนักวิ่งในระยะทาง สิบจุดห้า กิโลมินิมาราธอนนะคะจะเป็นเวลาตีห้าสามสิบนาทีนะคะหรือตีห้าครึ่งนะคะซึ่งในขณะนี้
นักวิ่งเยอะ นักวิ่งผู้หญิงสวยๆเยอะมากเลยเก่งๆด้วย นี่
นะคะถ้า
อ่ะ ตอนนี้
พร้อมนะคะถ้าพร้อมส่งสัญญาณนะคะเดี๋ยวจะนับถอยหลังให้นะคะพร้อมนะคะ ถ่ายภาพเรียบร้อยนะคะจะ ระยะมินิมาราธอนนะคะระยะทาง สิบจุดห้า กิโลนะคะ อย่าลืมนะคะนักเดินวิ่งทุกท่านนะคะรับจุด checkpoint ด้วยนะคะเป็นสร้อยข้อมือทองคำนะอย่าลืมแวะรับนะคะ พร้อมนะคะ พร้อมพร้อมค่ะ อ่าเชิญด้านข้างเลยค่ะด้านข้างนะคะท่านประธานพร้อมแขกผู้มีเกียรตินะคะด้านข้างนะคะ อ่าห้า สี่สาม สอ ง หนึ่ง สังเกตที่รถกู้ภัยนะคะของสิงห์ธรรมสมาคมนะคะจะนำขบวนนะคะนักวิ่งมินิมาราธอนระยะทาง สิบจุดห้า กิโลนะคะท่านไม่ต้องกลัวหลงนะคะมี รถนำขบวนนะคะแล้วเมื่อท่านเข้าสู่เส้นทางแล้วท่านจะกลับตรงไหนไม่ได้เลยนอกจากจุดกลับตัวของ จุด checkpoint ที่ทางเทศบาลได้กำหนดไว้นะคะ
ไปแล้วนะคะ
เพราะว่าถ้าท่านตรงต่อไป ท่านก็จะไม่มีทางออกนะคะ
หมดแล้ว ไปแล้ว
นะคะเรียนเชิญนะคะนักกีฬานะคะ เดินวิ่งเพื่อสุขภาพนะคะระยะทางห้ากิโลนะคะ
หมดแล้ว ไปแล้วนะคะไปแล้ว ไปแล้วนะคะเอา ตีห้าสามสิบห้า ไปแล้วสิบกิโล
เชิญนักวิ่งห้ากิโลนะคะอยู่บริเวณจุดสตาร์ทได้เลยนะคะ
นี่ก็กำลังจะปล่อยตัวห้ากิโลนะคะ
นะคะ
นี
นั่กกีฬาเรียนเชิญนะคะเพราะว่านักกีฬาบางท่านยังช็อปกางเกงเพื่อที่จะเปลี่ยนกางเกงอยู่นะคะสักครู่นะคะนาทีนะคะ
อันนี้เขาปล่อยตัวเร็วมากเลยนะคะ ห่างจากสิบกิโลห้านาที
ขอเรียนเชิญนะคะท่านใดที่ยังอยู่ในบริเวณงานนะคะให้มาเตรียมความพร้อมณจุดปล่อยตัวนะคะ
ปล่อยสิบกิโลตีห้าสามสิบห้า คืองานนี้ปล่อยตัวเร็วมากนะคะ หกโมง หกโมงนักวิ่งก็จะมาถึงเส้นชัย
พร้อมนะคะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
<laughs> อันนี้ไม่วิ่งกันเลย
อย่าลืมทาง
ไหนอ่ะ
สิบจุดห้า กิโล
ไหนคนนี้เหรอ
ท่านแรก
นี่เหรอ
ท่านประหลัดคะเตรียมความพร้อมค่ะแล้วค่ะ ท่านแรกนะคะ ตรงสีน้ำเงินนะคะมาแล้วท่านแรกนะคะ สิบจุดห้า เสียงรถไฟของเรานะคะ คนที่สองก็กำลังเข้ามาแล้วนะคะ อ่าท่านที่สองค่ะระยะทาง สิบจุดห้า กิโล เหนื่อยตรงเสียงแตรนี่แหละค่ะ สิบกิโลนะคะ สิบจุดห้ากิโลเข้าพรมสีน้ำเงินเลยนะคะ ห้ากิโลพรมสีแดงนะคะ สีอะไรอ่ะสีน้ำเงินค่ะสีน้ำเงินค่ะ
ไม่รู้อายุเท่าไหร่นะ
ทำงานเต็มกำลังความสามารถมากค่ะ
มาอีกแล้วสิบกิโล
สิบจุดห้ากิโลนะคะกำลังจะเข้าอีกท่านหนึ่งแล้วนะคะพรมสีน้ำเงินเลยนะคะ สิบจุดห้ากิโล ห้ากิโลสีแดงห้ากิโล ห้ากิโลสีแดงนะคะห้ากิโลสีแดง สิบจุดห้ากิโลสีน้ำเงิน ห้ากิโลสีแดงนะคะ
มาหรือยังไม่รู้
ท่านที่แข่งกายแฟนซีนะคะ
ดูไม่ออกเลยนะคะว่าอายุเท่าไหร่
ท่านได้ลงทะเบียนไว้ สิบจุดห้ากิโลพรมน้ำเงินเลยค่ะ สีน้ำเงินค่ะสีน้ำเงินค่ะ
<laughs>
เอาซ้ายกับขวาไหม ทางขวามือสีน้ำเงินนะคะ ห้ากิโลสีแดงเลยค่ะ ทางซ้ายมือนะคะ
สีน้ำเงินเลยค่ะ
สิบจุดห้ากิโล สีน้ำเงินเลยค่ะ สิบจุดห้ากิโลค่ะ สิบจุดห้ากิโล
สิบจุดห้ากิโล
ทางขวามือเลยค่ะ
สิบกิโลเริ่มมาแล้วเร็ว
สิบจุดห้ากิโลพรมสีน้ำเงินเลยค่ะ
โอ้แซงกันตรงนี้เลย
เท่ากันเลย
พรมสีน้ำเงินเลยนะคะ
จะ
เดี๋ยวต้องขอ ภาพจากวิดีโอด้วยนะคะ
สิบกิโลมาเยอะแล้วนะแต่พ่อยังไม่มาเลยนะ
สิบจุดห้ากิโลนะคะเข้าโคมสีน้ำเงินทางขวามือเลยนะคะห้ากิโลเข้าโคมสีแดงซ้ายมือนะคะ รุ่น วี ไอ พี ท่านแรกนะคะเข้ามาแล้วนะคะ
ห้ากิโลเข้าพรมสีแดงเลยค่ะ
สี่สิบสามนาที
วี ไอ พี ท่านแรก วี ไอ พี ท่านแรกเข้ามาแล้
พี่พ่อมายัง
ว เย้
พ่อมาน่าจะมาแล้วพ่อมาแล้วนะคะ
รถไฟจะเป็นสีแดงใช่ไหมคะพี่เพนใช่ค่ะ
มาแล้วแล้ว
ยังค่ะยังเดินอยู่ค่ะ
มาแล้วนะคะ
สิบจุดห้ากิโลพรมสีน้ำเงินเลยนะคะ
ผมสีน้ำเงิน
พรมสีน้ำเงินเลยค่ะ
พรมสีน้ำเงินเลยค่ะ สิบจุดห้านะคะ
สี่สิบสามจุดสามสี่
ห้ากิโลพรมสีแดงเลยค่ะ ห้ากิโลเลยค่ะ
ไม่ได้อ่ะ
speed เลยค่ะสีน้ำเงินสีน้ำเงินสีน้ำเงินโอเค โอ้นางสาวไทยค่ะนางสาวไทยห้ากิโลค่ะ สีน้ำเงินเลยค่ะ สิบจุดห้ากิโล
พ่อไม่ได้เลย
สิบจุดห้ากิโลสีน้ำเงินค่ะ พรมน้ำเงินเลยนะคะพรมน้ำเงินขวามือเลยนะคะ สิบจุดห้ากิโลค่ะ สิบจุดห้ากิโลพรมน้ำเงินขวามือค่ะห้ากิโลพรมแดงซ้ายมือน้ำเงินค่ะ
โค
เท่าไหร่
ตามหลังมาสี่สิบหมดหมดเร็ว สี่สิบแรงบานเลย ไม่รู้พี่ก็ตามหลังเขาแหละ
ห้ากิโลพรมน้ำเงิน
น่าจะใช่อ่ะ
เข้าเส้นชัยเหรอจ๊ะตรงเข้าไปพรมแดงเลยค่ะ
ใช่สี่สิบหมดเขาบอก
คนแรกเข้ามาแล้วนะคะสีแดงรถไฟสีแดงจำได้
เที่ยวเหรอ่ะ
พรมน้ำเงินเลยค่ะ
จนลืมกดนาฬิกาเหนื่อยอ่ะ
สิบจุดห้า กิโลพรมน้ำเงินเลยนะคะ
ไม่ได้อ่ะเขาบอกแล้วไม่ได้ ไม่ได้ก็แห้ว
ยาก
อืม
มีแต่รุ่นสี่สิบ
ก็สามสิบกว่าคนไปพูดง่ายนำหน้าเกือบยี่สิบคนอ่ะ
อืม
ก็ว่าแรงนะแต่ แต่แพ้เขา
สิบจุดห้า กิโลพรมน้ำเงินนะคะ
ไม่ได้ถ้วยเลยอ่ะ น่าจะได้ที่ห้าสักหน่อย
สิบจุดห้า พรมน้ำเงินเลยค่ะ
ไม่ได้กด ปล่อยเข้าไปเลยเหนื่อยเหนื่อยเกิน เลยไม่ได้กด เลยไม่ได้มีเวลาบอก
แฟนซีนะคะอีกครั้งท่านได้มาลงทะเบียนไว้นะคะกิโลผู้หญิงนะคะเข้าอีกท่านหนึ่งแล้วนะ
โอเคก็คือสรุปไม่ได้ ไม่ติดหนึ่งในห้า
ไม่เป็นไร
คะ
อือฮึ
นักวิ่งเก่งๆเยอะ
กิโลเข้าพรมแดงเลยจ้า
อืมนักวิ่งเข้าเส้นชัยไปแล้ว
ดูเวลาที่นาฬิกาได้เลยนะคะสำหรับห้ากิโลนะคะ สิบจุดห้า กิโลเข้าพรมน้ำเงินเลยค่ะ สิบจุดห้า กิโลพรมน้ำเงินเลยค่ะ
บรรยากาศ
หงอย
พบนะคะมาจากบ้านบึงรันนิ่งคลับนะคะในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านสจพิพงศ์
วันนี้เรากลับแล้วนะคะ <laughs> วันนี
วันนี้แห้ว
โพ้ทองนะคะท่านสจคะเรียนเชิญ
แห้ว
กลับมือเปล่า
มอบถ้วยให้หน่อยจ้า
วันนี้กลับมือเปล่า ไปหารถกัน
ก็จะซึมๆ
ไม่ได้ถ้วยรางวัล
ไม่เป็นไร ก็พ่อมาตั้งคนที่สิบห้า คนที่สิบห้าแต่ไม่ ไม่รู้ว่าอายุรุ่นเขารุ่นอะไรบ้างแม่ไม่ได้นับ
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
มันสับสน แต่คนที่สิบห้ามันก็นั่นแหละสี่สิบขาแรงอยู่แล้ว อืมเดี๋ยวก็กลับ
ตามตูดเข้ามาเห็นเห็นน่ะ
ก็เขาห้าสิบ
อ่าฮะพี่เข้าใจว่าเขาสี่สิบด้วยอ่ะเราได้ที่สองพี่ก็ต้องได้ที่สี่สามดิ
<laughs>
แต่เล็ดเขาดันห้าสิบซะงั้น
เนี่ย
เนาะ
เออทำไมเข้ามาทางนี้ได้วะเนี่ยอ๋อเขาไปทางนู้นแล้วเขาถอยมา
มีทาง
นี่อันนี้เราก็จะกลับแล้วนะคะ <laughs> วันนี้ก็กลับแบบหงอยเหงา
ก็คือ
ถ้วยพระราชทาน
ใช่ไม่ได้
ถ้วยสวยด้วยแต่ไม่ได้นะคะ
ถ้วยรองหนึ่งห้าก็ไม่ได้รุ่นอายุก็ไม่ได้ นั่นแหละ
อ่ะ ความรู้สึก ความรู้สึก
ก็
<laughs>
กลางๆนิดๆนะเฉยๆอยู่
ความรู้สึกแบบกำลังมึนๆงงๆ
เพราะ เพราะยอมรับตั้งแต่แรกแล้วล่ะว่าไม่น่าจะติดถ้วย
<laughs> แห้วแห้วแห้วนะจ๊ะ คนแห้วคน
อุตส่าห์อดกินเบียร์ตั้งสองวันสามวัน
เป็นเพราะไม่ได้กินเบียร์หรือเปล่า <laughs> นอนก็ไม่หลับ
ก็นั่นน่ะสิ
ไม่ใช่หรอก
เขาไม่ได้กินหรือเปล่าไม่รู้
คนเขามาเยอะ เขาขาแรงขาเร็ว
ไม่ออกไปสามสี่สิบคนน่ะนำพี่น่ะเรื่องของเรื่องอ่ะ
ก็พี่คนที่สิบห้าอะ เปลี่ยนกางเกงอยู่นะคะตอนนี้
แบ่งอายุก็เลยไม่ได้
ใช่หรอกใครเขาก็อยากได้แบบถ้วยพระราชทานอะไรอย่างเงี้ย แต่รุ่นสี่สิบมันแรงอยู่แล้ว
อืม
แรงเยอะ บอกแล้วชลบุรี
ที่เขาวิ่งเก่งจะตายคนเนี้ย
เราข้ามเขตข้ามแดนมาแล้ว
อ๋อ
กลับแล้วนะคะ
อ่าฮะใช่
อืม เราไม่ได้ถ้วยได้เทยอะไรเลย
เป็นงานที่สองของปีที่แห้ว วิ่งห้างานแล้ว
<laughs>
วิ่งงานนี้งานที่หก
ไม่เป็นไร มันก็มีแพ้มีชนะ มีคนเก่งกว่า
อือฮึ ก็ใช่ ก็ทำใจก่อนวิ่งแล้ว
อืม
แต่ตอนวิ่ง
บรรยากาศใช่ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดว่าพูดผิดหรือผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ แล้วก็ขอบคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย